เออ
เดี๋ยวหนูยังต้อง
แต่เขาสิว่านี่ก็
เขาเป็นเขาคอยกูนี่
มาไอ้ภาคขอให้นะ
ไปแม่ก็ขออยู่
ไม่ขอ
เขียนเขียนเอาตาอ่านตามนี้เลยก็อันเขียนไม่เอาตะวันต้องใส่อันนี้แหละต้องเขียนไปก็
เอาเห็นสอไปเลย นั่นแค่
ไปไม่เอากระดาษมาใส่วะมีอยู่วะ
ก็ไปหรอ
เอาตามเขาไปเลยบ่
ก็ต้องเอาตามเขาแต่วิเคราะห์ตามที่ครูตอน
โอกาสบ่
นั่น
นี่นี่ ใส่ไว้เก่า
ลงอัดไป
อาจารย์ครับ
ก็เลยสิ เอาตั้งเห็นก่อนต่อเอาเลย
เอาแต่
เอาดิครับ
ครับ
ครับก็ อะไรนะมันโนตัว ครับก็ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนครับครูก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อ Apibase Lachum นะครับชื่อเล่นชื่อปายนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาสอนในรายวิชา เครื่องมือขนาดเล็กนะครับ ครับ เครื่องมือขนาดเล็กนะครับเรื่องสกรู มีใครรู้จักสกรูบ้างไหมครับ
ไม่ว่า
มีไหมมีไหมครับ
ไม่มีครับ โนราครับ
นี่จุดประสงค์นะครับที่ครูอยากให้นักเรียนรู้นะครับหนึ่งอธิบายลักษณะของสกรูแต่ละชนิดได้นะครับแล้วก็สองบอกประเภทของสกรูนะครับแล้วก็สาม อธิบายวิธีการใช้สกรูได้นะครับแล้วก็สี่บอกความปลอดภัยเกี่ยวกับ การใช้สกรูนะครับ คำถามก่อนเรียนเลยนะครับ ครูอยากถามนักเรียนทุกคนว่าสกรูคืออะไรในความคิดของนักเรียนแต่ละคนนะครับรู้หรือไม่รู้หรือไม่ครับ สกรูมีกี่ประเภทนะครับนักเรียนรู้หรือไม่ครับผม
ไม่ครับ
นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับคือสกรูครูเชื่อว่านักเรียนอาจจะเคยเห็นตามบ้านหรือว่าตามต่างๆมาแล้วนะครับแต่ว่า นักเรียนก็อาจจะยังไม่เคยใช้หรือว่ามีใครเคยใช้ไหม
เลยครับ
อาจจะเคยแต่ว่า ก็มันก็มีบางอันที่ยังไม่เคยใช้แหละวันนี้นะครับครูก็จะ มา ยกตัวอย่างสกรูมันมีหลายประเภทมีหลายชนิดมากนะครับแต่ครูจะยกมาแค่หลักๆสำคัญแค่เก้าชนิดนะครับ นะครับคือหนึ่งนะครับอธิบายลักษณะของสกรูนะครับก็คือสกรูนะครับ สกรูคือเครื่องมือที่ใช้ยึดวัสดุต่างๆเข้ากันโดยการเจาะทะลุเข้าไปในเนื้อวัสดุนั้นๆนะครับทำให้สามารถยึดวัสดุเข้าด้วยกันได้โดยไม่จำเป็นต้องมีตัวล็อกหรือตัวยึดให้วัสดุทั้งสองอยู่ติดกัน ต่างจากน็อตนะครับ ตัวผู้ที่ทำจากที่จำเป็นต้องมีการเจาะให้ปลายน็อตโผล่ทะลุวัสดุทั้งสองชิ้นแล้วใช้น็อตตัวเมียประกบนะครับเพื่อยึดวัสดุติดกันนะครับ สกรูนั้นมีหลายแบบนะครับผมมีหลายแบบนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับครูก็จะเลือกมาแค่เก้า หลักๆนะครับที่ที่ใช้ใน ที่เราต้องใช้นะครับส่วนมากที่ใช้กันก็จะมีแค่เก้าชนิด ที่สำคัญนะครับ นี่คือความสำคัญนะครับที่เลือกใช้ประเภทของสกรูให้เหมาะสมนะครับลักษณะของสกรูมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ แต่ในละประเภทไม่รู้ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนนะครับครูจะมาบอก ในการใช้สกรูของแต่ละประเภทนะครับ นะครับผมก็ประเภทเก้าประเภทนะครับที่ พบทั่วไปสกรูที่พบทั่วไปนะครับหนึ่งสกรูเกลียวปล่อยครับผมสกรูเกลียวปล่อยเป็นสกรูที่ใช้อย่างแพร่หลายมีลักษณะเป็นเกลียวนะครับ ตลอดความยาวและมีปลายแหลมสามารถใช้ไขควงธรรมดา ได้ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องเครื่องมือเฉพาะโดยสกรู เป็นเกลียวปล่อย สามารถใช้ได้ทั้งกับงานไม้และงานโลหะแผ่นบางและพลาสติก แต่ไม่เหมาะกับยึดวัสดุที่หนามากนะครับนี่ครับก็คือตามรูปเลยมีใครเคยเห็นบ้างไหมครับ
สวัสดีครับ
เคยครับ
เคยนะครับผม
ครับผม
สองนะครับสกรู ยึดแผ่น ยึดแผ่น เย็บซ้ำนะครับ สกรูยึดแผ่นเย็บซ้ำนะครับหรือบางครั้งเรียกว่าสกรู ยึดฝ้าเพดาน นี่ครับฝ้าเพดานนี้ก็คือใช้สกรูนี้นะครับสกรูยึดฝ้าเพดานมีลักษณะเป็นเกลียวตลอดทั้งตัวและมีหัวเป็นแผ่นเรียบนะครับคล้ายกับสกรูเกลียวปล่อย แต่มีความแข็งแรงมาก มากกว่าสามารถใช้สกรูชนิดนี้ ยึดฝ้าเพดานเข้ากับ แปไม้โครงเหล็กนะครับโลหะหรือโครงซี ซีไลได้โดยไม่ต้องเจาะรูก่อน แต่ควรใช้ร่วมกับ ควรใช้ร่วมกับไขควงไฟฟ้านะครับ อันนี้คือสามนะครับสกรูยึด เมทัลซีล เป็นสกรูที่ยึดเมทัลซีลออกแบบมาเพื่อการเจาะแผ่นเมทัลซีลหรือแผ่นโลหะ สำหรับการติดตั้งหลังคารวมถึงการเจาะผนัง ทับบาดเกล็ดและ อุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆด้วยลักษณะของสกรูประเภทนี้จะมีหัวกลมมนและนูน มีเกลียวข้องค่อนข้างหนานะครับนี่คือตามตามรูปเลยนะครับ มีใครเคยเห็นสกรูนี้ไหมครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้คือสกรูยึดแผ่นคอนกรีต นะครับ ก็จะตามถนนแหละสกรูยึดแผ่นคอนกรีตจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับมีความแข็งแรงมากมีเกลียวตลอดความยาวของสกรูและมีปลายแหลมโดยที่เกลียวของสกรูนี้ออก แบบมาให้ผู้ ให้ผู้ใช้สามารถขันสกรูชนิดนั้นเข้าไปในเนื้อคอนกรีตได้โดยไขควงหรือประแจโดยไม่จำเป็นต้องติดตั้ง บุกเกาะ สกรูหกเหลี่ยมนะครับ อันนี้เราจะเห็นบ่อยมากนะครับผมที่สาขาเราก็มีก็มีให้เห็นนะครับสกรูหัวหกเหลี่ยมเป็นอีกหนึ่งประเภทของสกรูที่พบได้ทั่วไปมีลักษณะสกรูที่หนาและมีหัวเป็นทรงหกเหลี่ยมเพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่การขันสกรูด้วยประแจ เหมาะกับการทำงานที่ต้องมีแรงบิดนะครับหรือขันสกรูมากช่วยให้วัสดุต่างๆติดกันแน่นนะครับ นี่เคยเห็นไหมครับสกรูนี้อันนี้มันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับแต่พวกเราก็น่าจะเห็นแหละตามรูปอันนี้ มันไม่ค่อยได้ใช้แต่ครูไม่บอกเออ เก้าในสกรู chipboard นะครับอันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ว่า เมียเคยเห็นไหมครับ
ไม่ค่อย
อันนี้ไม่ค่อยเคยเห็นหรอก สกรูมันจะมีหลายประเภทมากสกรูมันจะมีทั้ง ตั้งทั้งหมดก็น่าจะสิบกว่าประเภทน่าจะสิบห้าสิบหกประเภทนู่นแหละแต่ ส่วนมากที่จะได้ใช้ก็มีแค่ประมาณ ห้าถึงหกประเภทนะครับสกรูที่ใช้ยึดอันนี้คือสกรูที่ใช้ยึด chipboard นะครับหรือ particle board นะครับเข้าด้วยกันหรือใช้ยึด chipboard เข้ากับวัสดุอื่นๆก็ได้ซึ่งสกรูประเภทนี้เป็นสกรูที่ใช้ง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะในการติด ติดตั้งนะครับจึงมักใช้ในงานเฟอร์นิเจอร์แบบประกอบเอง อันนี้ก็อาจจะเคยเห็นผ่านๆแต่ไม่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อันนี้คือแปดสกรูเดือยเชื่อมเฟอร์นิเจอร์นะครับอันนี้ก็อันนี้น่าจะเคยเห็นนะครับสกรูเดือยเป็นสกรูแบบพิเศษที่ไม่มีหัวแต่จะมีลักษณะเป็นเดือยที่มีผิวเรียบตรงกลางส่วนด้านบนนะครับและมีด้านล่างจะมีลักษณะเป็นเกลียว ออกแบบมาเพื่อยึดไม้สองชิ้นและนิยมใช้ในการสร้างหรือประกอบเฟอร์นิเจอร์อันนี้เราน่าจะเคยเห็นนะครับก็ตามรูปเลยนะครับ เก้านะครับสกรูติดแหวนหรือน็อตติดแหวนนะครับสกรูติดแหวนหรือในบางครั้งก็เรียกว่า น็อตติดแหวน หมายถึงน็อตตัวคู่ที่มีแหวนรองติดอยู่ด้วยนะครับและไม่สามารถถอดออกจากกันได้ออกแบบมาเพื่อใช้งานที่ต้องรับน้ำหนักมากและต้องการแรงยึด อีกทั้งยังเพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานให้แก่ผู้ใช้อีกด้วยนะครับโดยจะมี แบบหัวน็อตและแหวนให้ลองให้เลือกนะครับหลายแบบไม่ว่าจะเป็นแหวน อี แปด แหวนสปริงและอื่นๆนะครับตามรูปเลยครับอันนี้เราเคยเห็นนะครับเห็นแน่นอนนะครับ สามวิธีขันสกรูและวิธีการเลือกสกรูให้เหมาะกับประสงค์กับงานอันนี้คือวิดีโอการขันสกรูนะครับให้เราดูเล็กน้อยแค่สี่นาทีแต่ว่า ครูไม่ให้ ดูหมดหรอกครับ ก็จะให้ดูเล็กน้อยนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับการทำสกรู แป๊บนึงนะครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านมือใหม่ อ่าก็มีน้องๆทักมานะครับว่าอ่าบอกเทคนิคนะครับวิธีการยิงนะครับก่อนที่เรา อ่าน็อตหน้าแปลนนะครับ เนี่ยตรงกลาง
มีใครเคยใช้สกรูไหมครับ
แบบนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นวิธีการขันสกรูนะครับวิธีการใช้สกรูนะครับ
เนี่ยถึงจะสามารถ เจาะเหล็กได้นะครับ
อันนี้มันทฤษฎีก็จะไม่เท่าไหร่ครับ เราต้องได้ปฏิบัติเองเราถึงจะเข้าใจนะครับ
นี่นะครับ อ่าถ้าเป็นน็อตสกรูแบบนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะยิงเหล็กได้นะครับเนี่ย อันนี้มันจะยิงได้แต่ ไม้นะครับผม มันจะเข้าได้เฉพาะไม้เท่านั้นนะครับ อ่าส่วน อ่าเป็นประตูดำแบบนี้ก็เป็นประตู อ่าเอาไว้ยิงเฉพาะฝ้านะครับผม ซึ่งก็ไม่แนะนำที่เอามายิงเหล็กนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยเข้านะครับแต่ว่าถ้าเอามาเจาะมันก็เข้าอยู่นะครับแต่มันจะสู้
สกรูมันมีหลายประเภทนะครับมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้สกรูไหนนะครับให้เหมาะสมกับงาน
น็อตสกรูตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้จะเข้าดีกว่านะครับ
ถ้าเราเลือกใช้สกรูไม่เหมาะสมกับงานก็
มาครับเดี๋ยวมารับชมวิธีการเจาะกันเลยดีกว่า
มันมันก็จะขันไม่เข้า นะครับ
วิธีการเจาะนะครับก็
ดูตามคลิปเลยครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็น เหล็กกล่องนะครับหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ก็เจาะด้วยสว่านนะครับ วิธีการเจาะนะครับเราต้องใช้ รอบช้านะครับ ในการเจาะนะครับ ก็ให้เรา เจาะนะครับกดลงไปเลยค่อยๆกดเบาๆนะครับ ใช้แรงเฉื่อยของสว่านนะครับ ค่อยกดลงไปนะครับ
เนี่ยถ้าใช้
อย่าไปเร่ง speed
สกรูไม่ถูกกับงานก็จะ
ไวมากนะครับถ้าไวมากมันก็จะไม่เข้านะครับ
ขันไม่เข้าเลยนะครับอันตรายอันนี้มัน
หัว เกลียวตัวนี้มันจะเสียก่อนนะครับก่อนที่มันจะเข้านะครับ
ขันได้อยู่นะครับ อยู่ที่เราจะเลือกใช้แบบสกรูประเภทไหนนะครับ
นี่ครับก็ให้เราค่อยๆกดลงไปแบบนี้ นี่นะครับ ก็เข้าแบบง่ายๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมารับชมตัวยาวอีกหนึ่งตัวนะครับ
และจากที่ครูสอนไปแล้วจะมีคำถามท้ายบทให้ด้วยนะครับสิบข้อให้นักเรียนเตรียมเตรียมที่จะสอบนะครับเป็นคะแนนเก็บของเรานะครับ
ก็เหมือนเดิม ค่อยๆกดลงไปนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะค่อยๆกินตัวเนื้อเหล็กกล่องไปเรื่อยๆนะครับ
นี่คือวิธีการขันสกรูนะครับ เดี๋ยว
ถ้าเราค่อยๆกดนะครับ
ถ้ามีเวลาคาบหน้าเดี๋ยวครูจะพาไปขันนะครับ
ต้องใจเย็นๆนะครับในการทำนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้ว ถ้าเราเอาเจาะที่เจาะไม้นะครับ มาเจาะไงก็ไม่เข้านะครับผม
นี่ครับ
เพราะว่าหัวมันจะ
มันก็อยู่ที่การเลือกประเภทสกรูด้วยนะครับถ้าเอาอันนี้มันจะไม่เข้าเลยนะครับ
สู้เหล็กไม่ได้นะครับ นี่นะครับ มันจะไม่เกาะตัวเนื้อเหล็กเลย
ก็จะประมาณนี้นะครับ เราต้องเลือกสกรูนะครับที่เหมาะให้ที่เหมาะสมกับงานด้วยนะครับ วิธีการใช้สกรูนะครับ ก่อนที่เราจะใช้เครื่องมือทุกอย่างนะครับ เราต้องตรวจสอบนะครับ ให้ให้ให้แบบให้มีความปลอดภัย เราต้องนึกถึงความปลอดภัยมาโดยอันดับแรกนะครับ เช็คอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เช็คสกรูเช็คสว่าน เช็คไขควง เช็คอะไรต่างๆนะครับ ที่เราต้องใช้ในการปฏิบัติงาน เราต้องเช็คเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ เพื่อ save ความปลอดภัยนะครับ ในการปฏิบัติงานด้วยนะครับ นี่ครับคือนี่คือความปลอดภัยนะครับ การใช้สกรูนะครับ การปฏิบัติงานทุกอย่างนะครับผม ควรใช้ไขควงนะครับ ที่เหมาะสมกับขนาดของสกรู ไม่ควรขันสกรูแน่นจนเกินไปนะครับ เพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อชิ้นงาน และหากจำเป็นต้องถอดสกรูจะถอดได้ยาก ควรใช้สกรูที่มีขนาดเหมาะสมกับรูเพื่อให้ยึดเกาะชิ้นงานได้ดี และเพื่อป้องกันสกรูหักหรือหลุดออกจากชิ้นงาน อย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวพูดนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับก็คือ ก่อนที่เราจะปฏิบัติงานทุกอย่างนะครับ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ความปลอดภัยเราต้องมาเป็นอันดับแรกครับ อ่า อย่างเช่นการใช้สกรูเราต้องตรวจสอบ อย่างที่ครูบอกไปก็คือตรวจสอบสกรูแล้วก็ไขควงเครื่องมือต่างๆนะครับ หลังจากที่ทำ อ่า ตรวจสอบแล้วปฏิบัติงานแล้วทำงานแล้วเราต้องตรวจสอบอีกครั้งนะครับ แล้วก็เก็บเครื่องมือทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าการปฏิบัติงานมันค่อนข้างที่จะถือว่าใครที่ทำไม่เป็นใช้ไม่เป็นก็ถือว่าอันตรายนะครับพอสมควรนะครับ เราต้องศึกษาวิธีการใช้สกรูเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยก่อนนะครับ ก็ครูก็จะมีนะครับเป็นคำถามท้ายบทนะครับ ต่อไปคือคำถามท้ายบท สิบ ข้อให้เวลาทำไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวครูจะก็จะอ่านโจทย์ให้พวกเราตอบนะครับ ตอบแบบตอบแบบกขคหนึ่งตอบกหนึ่งตอบขหนึ่งเดี๋ยวครูจะพาเฉลยด้วยนะครับ แจกนะครับเช็ดกระดาษก่อน แจกนะครับ
ไม่ครับก่อน
เออ
ไม่ถึงเวลาก่อน ไม่หมดเวลาแล้ว
แบบนี้นะครับ จะเป็นคำถามท้ายบทนะครับคำถามคำถามหลังเรียนนะครับ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่สุดถูกที่สุดนะครับผมข้อหนึ่งนะครับ สกรูมีหน้าที่หลักในการทำอะไรนะครับ สกรูมีหน้าที่หลักในการทำอะไร ไปเป็นทีละข้อนะครับ ข้อหนึ่งได้ยังครับ
ครับ
ข้อสองนะครับวัสดุที่นิยมใช้ทำสกรูคืออะไร นะครับ ไม่ยากนะครับนี่เป็นข้อสอบพื้นฐานสิบข้อง่ายๆนะครับ หลังจากทำเสร็จเดี๋ยวครูจะพาเฉลยไปด้วยนะครับแล้วก็ข้อสามนะครับหัวสกรูแบบใดที่ต้องใช้ไขควงแฉกในการขัน
แบบสังเกตภาคกนะครับ หนึ่ง นำเข้าสู่บทเรียน ดี สอง เห็นได้ว่าครูเตรียมการมาดี ดี สาม เขียนจุดประสงค์ได้ถูกต้องพอใช้ สี่ ให้เนื้อหาแยกแยะได้ ดี หก ให้เนื้อหาถูกต้อง ดี เจ็ด ใช้คำถามถูกต้องและชัดเจนนะครับ ดี แปด คำถามดีมีจำนวนมากพอ ดี เก้า อัตราลูกกระทัดรัดพอใช้ สิบ สื่อชัดเจนมีกำลังพอพอใช้ สิบเอ็ด ใช้สื่อได้ถูกต้องและจังหวะสอดคล้อง ดี สิบสอง วางแผนหรือเขียนกระดาษกระดาน พอใช้ สิบสาม ปฏิบัติการสาธิตหรือทดลองได้ชัดเจนพอใช้ สิบสี่ เสียงดังฟังชัดเร้าอารมณ์ดี สิบห้า บุคลิกภาพดี ดี สิบหก ตรวจปรับความเข้าใจได้ตามสมการ พอใช้ สิบเจ็ด การประเมินผลถูกต้องและเหมาะสม ดี สิบแปด เขียนแผนบทเรียนถูกต้อง ดี สิบเก้า ใช้สื่อสอนที่เหมาะสมกับเนื้อหา พอใช้ ยี่สิบ ประเมินผลสำเร็จของนักศึกษา ดีครับ
แบบสังเกตการขอนะครับนำเข้าสู่บทเรียนนาทีที่ศูนย์ถึงหนึ่งบรรยายนาทีที่หนึ่งถึงห้าอื่นๆบรรยายนาทีที่ห้าถึงสิบสามถามตอบนาทีที่สิบสามถึงสิบห้าบรรยายนาทีที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดถามตอบนาทีที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดถามตอบนาทีที่สามถึงยี่สิบห้าอื่นๆนาทีที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าสรุปนาทีที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าแบบฝึกหัดนาทีที่สิบเก้าถึงยี่สิบสามขั้นสำเร็จผลนะครับปานกลางนาทีที่หนึ่งถึงห้านาทีที่สิบสามถึงสิบเจ็ดครับผม